เพื่อนอยู่นี่บ่นี่ โอ
อ่า
้ โอ้อยู่หันน่ะแสดงว่าไปให้ชื่อบ่ อืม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 
อืม
พี่น้องกันเบิดบ่นี่
ว่าคือคือกันอยู่เนาะ
เนาะ
คือคือกันเด้อจ้ะ
<laughs> อ่าน้องหยังเกาะว่าหั่น อ่าเจ้าน่ะชื่อหยังก็ขอโทษเด้อ น้องน้องน้องลอย
น้องดอยน้องดอย
โอ้
น้องดอย
บัดนี้เด้ฉันชื่อจังไดนี่เนาะ
ก็คือสิแนะนำมาถือแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะชงก็บ่ใช่เอาอีกแล้วข่อยอ่า
โอ้ยเนาะ
ระวังแล้วเจ้าเลยดิ
เอาพี่มาเนี่ย
เลี้ยงแถวกันนะเลี้ยงแถวกันเด้อเนาะ
โดยโดย
นอนน้อยนอนน้อยพี่พี่
มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวคำจิพาทาง อืม เอฟ ซี เนาะขึ้นไป อ่าเบิ่งบรรยากาศ ส้ม อ่าอยู่ ข้างเทิงพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโธ่ สบายดีหำ ป๊าดโธ่ มีผู้นุ่งส่งเบิดกูคนอยู่บ่นี่นุ่งเบิดกูคนอยู่เนาะ ชื่อหยังก็ เจ้าชื่อหยัง ฮะ ชื่อหยังเนาะ
เปื้อง
ชื่อเปลือง ผู้นั้นเด้
เต้า
ฮะ
ต้อย
โอ้ยว่าบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออเข้าโรงเรียนอยู่บ่เข้าโรงเรียนอยู่ไสนี่ กินฮอดเนาะพี่น้องเนาะกินฮอดข้าวอันอดีตอ่าพายหมากกระทุน อ่าเคยมีคนเข้ามาถ่ายคลิปแบบแบบนี้อยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ่ ฮะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ อืม นี่แหละพี่น้องเนาะม่วนบ่อยู่บ้านเฮา ฮะ โอ้นี่น้อยนี่ก็หันพี่น้องเนาะแต่แต่โว้ยส่งบ่นุ่ง เนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ขึ้นไปเลาะเบิ่งเทิงก่อน ไปพาระบ่าวยางเลาะเบิ่ง ป๊าดสตาร์ทลงมาระวังรถเด้อระวังรถเด้อ เด็กน้อยก็หลายพี่น้องเนาะ รถก็แคมมานะเฮือนก็แคมทางว่าซั่น เบิ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ทัวร์ อ่าหมู่บ้านตะนางเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดทางขึ้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยโก๊ะโก๊ะโก๊ะ เพิ่นก็เอารถไต่ขึ้นนี่ได้เบิ่งนี่เนาะขนาดบ่ค้ำยางก็ยังแบบ อ่า สูงเลยพี่น้อง สูงเลยพี่น้อง อ๋อหมู่บ้าน ลึกเลย พูดทั้งพุ่นก็มีพี่น้องพู กระต๊อบน้อยๆนั่นก็มีนะ แต่ว่าอยู่แถวนี้นะก็เจ้า อ่า บ่เห็นคอยใช้ไฟฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าลักไฟก็เห็นอยู่น่ะแต่ว่าก็เจ้าใช้อัน แผงโซลาร์เซลล์ เป็นหยังเนาะ โอ้โถกระต๊อบน้อยก็มีบัดทีนี้ อึบ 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 ก็ต้องขึ้นมาถึงสีแห้งสูงเนาะ พุ่น เบิ่งสิว่าน้ำน้องเพิ่นก่อน มีเส้นทางไปพุ่นนี่เลยพี่น้องเนาะ ขึ้นย้อนขึ้นไปตามสายภูอยู่เป็นกระต๊อบ อ่าเป็นพยาง ไม่เชื่อเพิ่นเอามาเฮ็ดเทือนเฮ็ดซาน สบายดี
สวัสดี
อ่าสบายดีเฮ็ดได้ใดก็ สบายดีเฮ็ดได้นี่บ่ อ่าสบายดีนกมือเนี่ย สบายดีอ่าโธ่ไผเป็นเอื้อยไผเป็นน้อง เจ้าเป็นเอื้อยเอื้อยผู้นี้บ่
นี่เอ่ย
เจ้าเป็นเอื้อยผู้นี้ ผู้นี้เป็นน้องเจ้า อ่า พากันนั่งพาโหดเข่าบ่ พากันเฮ็ดหยังน่ะทางหลังเจ้าน่ะ
น้องเพชร
ฮะ
น้องเพชร
อ่า <laughs> ไอ้อันพ่อกับแม่เจ้าเด้ฮะ ฮะ พ่อกับแม่เด้
ไปไปหาหน่อไม้พ่อไปเฮ็ดงานจีน
เบะบ่ พวกไป หากิน
พ่อไปเฮ็ดงานจีน
เอ่อเฮ็ดงาน เออ เบะเด้ฮะ
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้เออ หน่อไม้บ้านเจ้าเอิ้นว่าจังไดอาบังบ่
ไปไป เยอะ
พูดแล้วเนาะอ๋อโธ่ เข้านี่เป็นเข้าให้ได้พี่น้องเลยเนาะนะ ให้เจ้าคือบ่หาแนวอัดแนวหยังไว้ ฮะ บ่มีแนวอัดบ่ปิ้นหน้ามาพี่
บ่มี
ปิ้นหน้ามาพี่ปิ้นหน้ามาหาบ่าวพี่ นั่งปิ้นมานี่
บ่มี
อืมกำลังอาย จังหน่อยก็ลงจังหน่อยลงไปหาเอาขนมเด้อ ยินบ่
น้องเพิ่นบ่เข้าใจเนาะพี่น้องไปเลย
<laughs> ยังอะไร
น้องคนรู้จักอยู่บ่ขนมนะ บ่ครับ
จักอยู่
จักอยู่บ่
แม่
ขนมเพิ่นบ้านเพิ่นเอิ้นว่าจังได
ขนมเพิ่นเอิ้นจังไดก็
บ่ น้อง บ้านบ้านน้องเอิ้นว่าจังไดขนม
บ้านตะนางเนาะ
บ้านตะนาง
เพิ่นเว้าเจ้าอันนี้อยู่บ่
บ่
พ่ออยู่เพิ่น
น้องเพิ่นบ่เข้าใจ
ถามกี่นี่พ่ออยู่
เมื่อน่ะเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่เข้าใจ
เออ นี่อันเขาแล้วก็บ่มีคนอัด
ฮะ อ่ะลงโฮมกันแล้วพี่น้องเนาะประเทศนี้ บางคำก็เข้าใจบางคำก็บ่เข้าใจพี่น้องเนาะน้องๆมันก็ได้ เอ๊บเอ๊บประเวียดลัดเอาได้ลัดเอาได้ เอ๊บ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยหัวใจวาย ฝุ่นทางพระ
โอ้ทางเขาพี่วุฒิให้พระอาจารย์มันไปนั่น
นี่นี่พุ่นย่างขึ้นเทิงพุ่น
โอ้ขึ้นพุ่นเนาะไปจะขึ้นทั้งนั้นไป
แม่น ไปเจ้าพระข่อยทั่วด้วยเจ้าก็คือว่าข่อย
ข่อยก็ได้เจ้าก็ได้บ่ได้ยากเนาะ
บ่ได้ยากบ่
บ่ได้ยาก
ไปกับพี่น้องเลยเนาะ
ไปน้ำกันนั่นละเนาะ
เถอะ ระวังแต่คือว่าแหละ
น้องๆเพิ่นยังบ่เข้าใจเฮาเนาะบางคำเนาะ
บ่น้องสองคนผู้นั้นน่ะเห็นว่าเฮาอยู่คนเดียวน่ะเพิ่นเว้านำอยู่เด้
เออ
เห็นว่าสองคนสามคนมานั่งถ่ายเพิ่นก็เพิ่นบ่ปาก
เฮ้ยความไปบนได้นี่
เด้
ป้านี่ก็มันห้องสีบ่นี่
หงสี
ปอดทู
ว้าเต็มปึ้งอยู่บัดทีนี้
เฮ้ยเต็มเทล่าอยู่ทางนี้เนาะ อ๋อทูเอ้า เพื่อนอยู่นี่บ่นี่ โอ
อ่า
้ คนอยู่หันน่ะแสดงว่าไปให้ชื่อบ่ อืม พี่น้องกันเบิดบ่นี่
ว่าคือคือกันอยู่เนาะบ่
เนาะ
คือคือกันเด้อจ้ะ
อ่าน้องหยังเกาะวังหัน อ่าเจ้าในชื่อไหนก็ขอโทษเด้อ
ซื้อร้อย
น้องน้องน้องลอย
น้องดอยน้องดอย
โอ้
น้องดอย
บัดนี้เด้ฉันชื่อจังไดนี่เนาะ
ก็คือสิแนะนำมาถือแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะชงก็บ่ใช่เอาอีกแล้วข่อยเอ
โอ้ยเนาะ
อ อันนี้เป็นเฮือนเฮือนของเจ้าเนาะอันนี้
ระวังแล้วเจ้าเลยดิ
หลังนี้เลยบ่เฮือนพ่อแม่
เงินพ่อแม่
โอ้ก็บ่ติแล้วเนาะจำนี้ยังอยู่เฮือนพ่อแม่นั่นล่ะ แล้วบัดลูกบัดผัวได้ไปได้ฉันเนาะ
อยู่เฮือนครัว
เอ้า ผัวอยู่เฮือนผัว
เจ้าบ่ได้เมื่ออยู่น้ำผัวป่ะ
เมื่ออยู่น้ำผัว
เอ
เอออันนี้แวะดินเรือนแม่ก่อน
อ
แวะนั่งกินน้ำกิน้ไหนว่าซั่น
โอ เออ
เนาะมาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆว่าซั่นพี่น้องเนาะ
อืมเพิ่นมาแต่คนมันเห็นเพิ่นทางน่ะเนาะ
น้ำนี่โอ้ยพี่น้องเนาะ แม่น น้ำนี่คักแต่มันนี่เด้อนี่ไหลผ่านบ้านเลย
เนี่ยลูกน้อง
คือสิแม่นไว้ว่าไผๆก็มาอาบอยู่นี่นะเนาะเบิ่งนี่เนาะ
น้องมีลูกจักคนน่ะ ยังบ่มีบ่
อืม
อ๋อขอโทษหลายๆเด้อ เอาพี่น้องเอ้ย
ฮะมานะ
เอาผิดเว้าไปก็ฮะ
เอามือลง
เจ้าต้องถือกระโหลงอีกเด้
เอายาให้
ถือกระโหลงเลยถือกระโหลงห้อง
กระดูกเหรอ
กระโหลงสองข้าง
เอาเอากระโดดที่ไป
กระโหลงสองข้าง
เพิ่นบ่ให้ที่น้องจับนี่ บอกเนาะ
เออ
ปะไว้ก่อนก่อนเดี๋ยวเพิ่นช่วยคิดดื้อ อ่า
เฮ้ยบ่ได้สิข้ามไปทางใดบ่นี่
กลับไปบนใดเด้บัดนี้
ทางได้เข้ามาเนี่ย
คุณบ่บ่เวีย
เดี๋ยว
ตอนนี้นะบรรยากาศตอนนี้นะสามโมงสามโมงจะหก
สามโมงแล้วบ่ครับ
อืมใช่คือแบบค่ำๆเนาะ
น้ำเนาะบ่ครับ
น้ำมาเด้อเอ้ยเรียบร้อยบ่เด้อฮะเรียบร้อย อ๋อเด้อติทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราไปถามดูนะ
อ๋อโธ่
ครับ
จังหน่อยก็คือว่าได้เนาะมีแต่ว่า
มันอยู่กับแพทย์เนี่ยแหละมันดูคนนั่งในแล้วทำหา เอฟ ซี
ฮะ ไปใช่น่ะ โอ้ขึ้นพุ่นบ่ โอ้ คอยรถ
เขาจะถ่ายมุมให้
คอย
เอฟ ซี เบิ่งอยู่เนาะ
แมวนะอันหกสี่บ่
ฮะ มันดูดน้ำเนี่ยนะเครื่องดูดน้ำเนี่ย
ดี
มันจวนมันจวน
เปลี่ยนสักแค่
เอาบ่ครับ
ทำไว้
เบิ่งเด้อเป็นมือกล้องนะ เอฟ ซี เฮงเว้าอยู่มือกล้องบ่ผ่าน
โอเคโอเค
มือกล้อง
ฮึบบ่จิต ลิงบ่
อุ้ยอยู่ที่
เบิ่งเด้อระวังเด้อ
อ่าลิงลิง
ลิงบ่
เลย
ฮะ
ลิงบ่นี่
อยู่ที่
ลิงบ่
เป็นหยัง
โอ
โอ้
้
อ่า
ลิง
ลิง
เอามาเอามาเห็ดแบบไรนี่ กิน
ลิงกินบ่
โอ้
โอ้เอาเป็น
มีมีหลายบ่ทางนี้
ฝนตกเลยเนาะ
สามโต จี้ใช้รถนะครับบัตรหนึ่งหน่อยหนึ่งไล่ดอกหน่อยหนึ่งโอเคนี่ดิพี่น้องเอ้ยมารถบัดนี้
มันดี
โอ้โดยโดย
กว่าผ่านมามัน
เอามื้อนี้มาแจกก็น่าขนมเด้อ หาจะหน่อยจะหน่อยอ่าสีพากันออกไป
จะหน่อยจังไปพุ่นแล้วเต้าโฮมกันอยู่พุ่น
เฮ็ดให้เฮ็ดนาได้หลายบ่ปีนี้
สามารถ สามารถแจกขนมไว้มัน
โอ้เฮ็ดแต่ให้ ปีหนึ่งจักสอบบ่
บ่ได้ฮอดชาวสอบ
หมอซาสอบกุ้มอยู่บ่แต่ละปี
บ่ได้กลุ่ม
เฮ็ดนี่ได้ใช้คำบ่กุ้ม เฮากินอยู่ไสบัดนี้คำบ่กุ้ม
ออกไปเฮ็ดงาน
ออกไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานเนาะ
โอ้
อืม
ไปไปสบายแล้วจึงว่ากันพี่น้องเอ้ย
อ๋อหลุดจากเพิ่นทั้งนี้ตั้งแบบตึงแง่
เนาะ
สายลุยสายลุย
งี้เนาะ โอ้ยพี่น้องมีแต่จักเอาตอน
ถ่ายรูปได้ป่ะจิ๊บ อยากถ่ายรูปได้ป่ะ
เห็นใครดูบ่เออ
เนาะ
อันนี้เลยเพื่อนเพื่อนเพิ่นนี่นี่ครับ มีฮอตดิงเนาะ คนห้องสีห้องสีนะเห็นบ่ห้องสี
นี่ออก บางทีเพิ่นน้องเพิ่นยังจำยังไงเนาะ
คือเห็นคือเจ้าเด็กน้อยหนึ่งข้าวบ่กิน
แม่น
น้อยหนึ่งเข้าแล้วบ่จิ๊บ
พ่อกับแม่เขาเจ้าได้
ไปหาหน่อไม้เพิ่นว่า
ไปหาหน่อไม้
อายุเด็กน้อยเขายังรู้จักกันนะคำบอกเฮาอยู่ได้
เห็นว่าอยู่หลายคนเพิ่นก็บ่ปากอีกเด้
เพราะบางคำก็เข้าใจว่าจิ๊บแต่บางคำก็บ่เข้าใจเพิ่นน่ะ
อืม โอ้แต่เพิ่นขึ้นฮอดเนาะเพิ่นก็ดี
บางคำมันเข้าใจเพิ่นก็เว้านำอยู่
โอ้นี่นี่
น้องเพิ่นน่ะ
เจ้าต้องอวยกล้องน้องให้กับ เอฟ ซี เบิ่ง
เห็นบ่ บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวทางเฮาสิซูมกล้องไปไว้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ได้ชม นั่น
เสียงยังนะ
มันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
มีงัวมีควายอีกเลยบ่จิตดิ
ถือว่าห้องสีนี่เกือบกับทุกทุกหลังคาเฮือนเนาะ ห้องสีเจ้าของนะ
ผมส
ห้องสีมือตุ่มตุ่มตุ่ม
ี ป้าแต่เพิ่นยังขึ้นมาฮอดเนาะเพิ่นดูดิ เฮ้บโอ้ย
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แจ้งอยู่บ่บ่ครับ
แจ้งอยู่แจ้งอยู่
โดยพี่น้องเอ้ย เจ้าสีไทยบ่ไหม
บ่เป็นหยัง
จับกล้องให้
บ่
อ่าเด้อ
อ๋อ
ที่สวนผู้เขาเจ้าว่า น้ำน้ำไส้ก็อยู่นี้ น้ำกินก็อยู่นี้พี่น้องเอ้ย
น้ำกินก็อยู่นี่ได้บ่
น้ำกินก็อยู่นี้ บอกขออนุญาตนำทั้งนั้นอาบน้ำอาบในทั้งนี้ตักกินก็ได้พี่น้องเนาะ
บ่
แม่
กินอยู่นี่อาบอยู่นี่
โอ้ฝนตกเสือเห็นบ่
ตบเสือบ่ไว้นั่นน่ะ
แม่น ถูกบ่
การคุ้นเคยเพิ่นเนาะ
เอาเอาเอามามามา โอ้
หยังน่ะคือนั่งอดซากก็ได้
จ้ะ
สบายดีเนาะคนดู
มันชวน มันชวน
เอาน้องคนเอาตั้งหูวันนี้ไปยิงว่าผู้ใหญ่
นี่
ไปยิงว่าคนนี้เนาะ
สูงเนาะบางนี่เนาะ
หมดจิตระหว่างบ้านอัน อันหยังแหละ ใช่ยัง
บ้านอะไรอย่างก็
กับแบบนี้อะไร
เชดน้อง
เมื่อยเนาะพี่น้อง
โมเมนต์
ย่างขึ้น
มันตนากับบ้านอันที่ว่าเฮาไปอัตตปือ
พี่น้อง
อัตตปือ
อันอันนี้อยากคือหลังใหญ่กว่าบ่
กับอัตตปือนะ หาแจกของไปไป
โอ้อยู่เทิงพี่นี่
แต่มันมันต่างกันนะครับ
ถ่ายรูปให้เนี่ย
มันต่างกันชนบทแตกต่างกัน
เดี๋ยวมาสอบกันไหมมาสอบกัน
เออบ่นะจะเข้ากล้องน้ำบ่
ไปรูปอยู่ให้เดินรูปอยู่
อ๋อ มาสิถ่ายรูปให้เด้อ นะนะครับ เด้อเด้อ
พี่น้องเราถ่ายรูปกันเนาะ
หนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสาม ตั้มใส่มันบ่บ่แม่ก็ได้มันบ่
ว่าว่าก็ได้จำเลย
เด้อหนึ่งสองสามสาม
โอเค โอ้โห
หนึ่งสองสามสาม
อ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สามตลอดเลย
ยังส่งให้เด้อบ่นาเด้อ เอ้า โทรศัพท์บ่จิตคือเด้งออกว่ะ
ฮะ
แม่นอะดิ
แม่นบ่ผมจำผิด อ่าบ่
อ๋อเฮือเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
โอ้ยสบายดีเด้อ
เปิด
คักแถบาดนี่
ยังอันนี้พี่น้องแล่น
อย่าลืมเบรกเด้อ
เอ้าจุดต้นไปเนาะผู้ โอ้ยแนมต้นบ่ทันพี่น้องเลย
ก็นะ
ตัว
แม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เรามาแต่ให้แต่สวนพุ่นไหน
มาแต่ไสน่ะ มาแต่สวน แบกอีหยัง แม่หยังอันนี้น่ะ
แม่เพิ่นบ่
อืม
เพื่อนเพิ่นบ่
พูด
มาเบิดแล้วอันที่ว่าอยู่แคมป์ทางนี่เนาะ อันนี้ผู้สาวน้อยนี่ เอาเราเบิ่งน้ำกันว่า ที่เป็นจังได๋
อ่าเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ อ่า
มีผู้สาวบ่นี่ก็มีแต่ผู้ถือนะบัดนี้เนาะ
มามามา อ๋อโธ่
เอาพี่พี่สาว เอกนมก็แจก แจกผู้ละขวดไป โอ้ผู้ละจะกินหมดว่า มาม่ามาม่า
เลียนแถวเลียนแถวบัดที่นี่
อ๋อจัดแถวจัดแถว
พี่น้อยมาเลยเนาะ
ว้า
เลี้ยงแถวเด้อเลี้ยงแถว เลี้ยงแถวเด้
มาเลยมาเลย
อครอบครัวเพิ่นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อนหนึ่งจะคน
ทักทายสบายดีพี่น้อง
มากันละ
เพื่อนหนึ่งจะคน
เอฟซี เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปละ
ในก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโมเดลบาลาวคือเก่า
หลายพี่น้องเล็กน้อยเนาะ
อ๋อโต
เด็กน้อย
เลี้ยงแถวแล้วบัดนี้
ลึกก็ดี
ให้มาก่อน ยูทูบเบอร์
แต่ว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงนางเด้อพ่อพี่น้องเนาะ
อ่าคนหกคนสิบคนก็มี
เด็กน้อยเพิ่นหลายแฮงเลยพี่น้อง
ให้เบิดแล้วบ่ผู้กำลังลังมากก็มีพี่น้องเนาะ
มีแต่เด็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องเลย เปิดลึกอยู่อีเนาะ
โอ้ทรงผมแล้วนะ กบงวยพังบ่ กบงวยแต่พัง เห็นบ่กบงวยพัง อ๋อเถอะ สั่งใส่ดิ ให้ตัดไหนเนี่ย เจ้าบ่
แม่มันละตัด
เออ
ไปจุกไปยัน ลา
เออเอาเอาเอาเลยเพราะว่าจะผูกแจก
เจ๊แชม
เอาแจกแจกเลยเอ็นมาเอาทีละ
ยามมาพี่บ่นะอ่าอ่าอ่า
ผู้ใหญ่เด็กน้อยแจก
เจ้าเอาเจ๊แชมนั่นไป
เออ คนละซองคนละซอง
อ่าอย่างมุดมุด
หมดหมดหมด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มาแต่ละคนเอามาแต่ละคน
แถวแถว
อ่าพอได้แล้วก็ออกไปบัดนี้พอได้แล้วก็ออกไปบัดนี้ พอได้แล้วก็นั่นก่อนเออออกมาถ่าก่อน ไรบัด อ๋อเถอะ
ผู้ใดได้แล้ว
อ่าผู้ใดได้แล้วก็ย่างออกไปถ่าก่อน อ่ามันจังแบบ
ใช้บาต้าผู้เนาะบ่เห็นบาต้าพี่น้องไหม
ผู้ย่างไปพูดเลย ย่างไป โอ้โตพี่น้องเนาะ
ย่างไปเลี้ยงอยู่
อ๋อเถอะ
ได้แล้วเจ้า ได้แล้วโอ้ได้แล้วย่างไปเนาะ
อ่าผู้ใดได้แล้วก็ย่างออกไปก่อน
เออมันจะบ่คู่กันผู้ใดได้ย่างไปก่อนเด้อ
เออ
แต่ห้าก่อนนะ
ใครยังไม่ทันได้นะ
แม่เพิ่นมาหลัง
โอ้ตู้
ไปละ
เฮ้ยปะตะปะตะ
อ๋อ
ชื่อบ่ได้เลย อยากกินนม ใช้บาทนี่ใช้ไปเท่าบาทนี่ บ่เป็นแถวเลยเนาะ
อ่า เดี๋ยวไผท่านใด
Bơn tên nằm
มามาหาใน
เอาเนอะเอาเนื้อ
ไปไปเนี่ย
เยอะๆไง
เอา
เดิน
ไปไปไป
ได้ไปแล้วได้ไปแล้วจ้ะ
ได้แล้วแต่ว่า
คนน่ะเนาะ
แล้วเนาะ
เบิดแล้วบ่ เบิดเท่านี้แม่นบ่
เบิดได้บ่เนาะเบิดได้บ่
ไปห้วยไปสวนอยู่ติ เพื่อนเพื่อนดังได้สิบสอง สิบสามคนนั่น นี่บ่
ได้ได้ได้เมียมันได้
โอ้ เลยเลย เป็นเป็นจังไดคือว่าเอานั่นมุงอ่ะนะ
จักเลยเห็นเขาส่งเลย
บ่มีบ่มีแนวมุงบ่
เออนี่เขาเลย
ไปบ้านบ่
ไปเลย
ไปบัดเดียวเลยไหม บ่แม่นมันใหม่แล้วพ่อแม่นรู้แล้วบ่
รวมหมดสามบ้านปะนางหนึ่งบ้านสอง
ไปอันนี้ไว้
ไว้
โดยโดยได้แล้วว่าผู้แจก
ผู้แจกยังคือยังบ่เห็น
ผู้แจกยังไม่ได้บ่
บ่ได้
อ่านี่ทั้งอ้ายแล้วกันนี่นี่ นี่นี่นี่
เป้าเนาะ
กับอ้ายแล้วพุ่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
คนแจกก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้คนเจนี่
นี่นี่นี่
ในบ้าน
เลี้ยงเลี้ยงก่อน
บ้านเราไปสู้แล้ว
เจ้าเจ้าเว้าเจ้าเว้าเป็นเจ้าไปจัดแถวให้ข่อยได้สองแถวเด้อ
บอกบอกให้เพิ่น
สองแถวนี่
เนี่ยก็แถวบ้านแถวเนี่ยก็แถวบ้านแถวอะไรย่อย
แต่ละย้อนยันเลิกเชียน
สองแถวเลี้ยงเป็นสองแถวเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงเป็น
เป็นเป็น
บ้านเพิ่นนี่คือสิเบิดเท่านี้เนาะ
เท่านี้
มีด้วยสี่สิบราคา
ดีโดไหม
สี่สิบปลายราคาเพื่อน
อันนี้โล
เอาดีโดเอาดีโดไปก่อนไปไป
เฮ้ย จัดสองแถวแล้วบ่
มาจิตสุมามาจิต
บ่ได้
ได้บ่
บ่ได้นี่ เอาเบิดเอาไว้
ชาหนึ่งก็ได้
จัดแถวจัดแถว
เบิดเท่านี้บ่
เบิดเบิดเบิดบ้านหรอบ่
บ้านนี้เบิดบ้านทางย่างบ้าน
เขายังเขาในอีกบ่
อ๋อมีเขาในอีก
มีเขาในอีก
มีสามหมู่บ้านทั้งไอ้เพิ่นว่าเนาะ
อ๋อมีสามหมู่บ้านนี้กำลังเริ่มต้นเนาะ
เอาเอากลุ่มนี้ก่อนเลยเอากลุ่มนี้ก่อน
โดยโดย
เออสองเอาเอาสองแถวพ่อ
สองแถวแล้วสองแถว
จัดสองแถว
เนาะผู้ใดได้ย่างออกมาทางนี้วันนี้เด้ออ่าย่างมาทางนี้
เอาเอาไปยางไปถ่ายญี่ปุ่นเด้อ
ย่างมาถ่ายพี่เด้อ
เนี่ยเดี๋ยวเลือกที่ไหนไปแล้วเลือกที่ไหน
พี่
ไปแล้วมาทางนี้เนาะ
ย่างมาย่างมา
อ่าเนี่ยเนี่ย
เออ
สองแถวสองแถว
เดี๋ยวเลย
พี่พี่เด้อบ่ให้สนับพ้นเด้ออยู่ก่อน
เรียนต่อเลยจ้ะ
เลี้ยงแถวกันนะเลี้ยงแถวกันเด้อเนาะ
เลยเลยเลย
ขอขออนุญาตเนาะไอ้เนาะเวลาที่อยู่ที่นี่ที่นี่มาที่อยู่นี่ไปไปชวนไปยังที่บ่ โอ้จังว่าเห็นจะมี
จะได้เหรอพี่นี่จะได้ได้กี่ดิคนที่จะใช้ได้
โอเค จะต้องดมมือพร้อมเด้อ สูตรบอต้าเลยงานนี้
ยังยังพูดเรื่องวันนี้เด้อ
เนาะ
เออ
อาจจะบรรยากาศได้เนาะ
เออ
เอามาทางนี้เด้อ
เออเซ็นระเบียบดีๆห้าเนี่ย
อ่า
โดยโดย
ท่อท่อ
ท่อท่อท่อ แล้วกูก็ท่อเนาะ
ห้าหนามามาเนี่ยตั้งแถวงามๆจะห้าหนา
ไปปั่นโมน้ำเด้
เจ๊เจ๊เจ๊
อย่างอย่างมาทางนี้บัดนี้
โดยโดยเลี้ยงแถวเนาะ
ห้าวันก็ใช้เอาแต่เหมือน
เอามาเอามาเต้าเหมือนเหมือนบ้านน้ำบ้านนั่น เอาเจ๊ไหนอ่ะ
โดยโดยเป็นเอาเป็นแถวเป็นแถวไปเนาะ
กาย
มันต้องอันนี้
เอาเนาะ
ใช่ ได้บ่เจ้า
แต่ทั้งมอต้าไปข้างในบ้านนี่เฮียแล้วไปจัก
อืม
เนาะ เออลักไปทางใดล่ะบัดที่นี่เนาะ
ไปบ่ต้าว่าจิตนั่นบ่
พูดหัวจิตอยู่พุ่นหัวจิตยัง
เออ ต้องแข่งพอแล้วเลยว่ะเนาะ
เออ
เฮ้ยเชื่อไว้ไม่ได้เลย
ไปเพิ่งพุ่นเนาะทางบ่ต้าพี่น้องเลย
เออเอา
เพิ่นลงมาเบิดแล้วบ่อ้ายทางพุ่นน่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เอา
เบิดแล้วเนาะ
คักเด้อว่าเสียนเด้อ โอ้ ครับถูกแบบมุ้ยไผใช่ท่อเลยเนาะ
เออ
แน่นอน
รุ่นรุ่นเป็นกัดกัดแล้วบ่น่ะ
กัดอย่างเดียว
อืม
ไปอีก ไป ไป
ก็ได้ว่าครับ
อ่า
เอาไปตู้ ไอ้ผู้ใหญ่แล้ว
พูดเต็มพวกเชื่อแล้วท่าน เฮ้ยใช่ตัวนี้ป่ะ
เออ เออ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เอาคือที่ทั่วถึงแล้วบัดที่นี่
เนาะมิตรดีเนาะ
เออ น้องๆเพิ่นนี่ได้เบิดละบ่
ได้เบิดเบิดทุกคนแล้วบ่เนาะ
โอ้ยเนาะมักต้องแรงนะแม่
เออเบิ่งเด้อกล้องเขาเด้อ ทำไปใส่ส่งไว้
ไปไป
อืม
เออ
โดยโดยเนาะทางพุ่นท่านได้ไล่เนาะทางพุ่นเนาะไล่แล้วบ่ โดยโดย
มามามา
เอาเนาะ ยังอยู่บ่ซั่นเนาะทางนั้นเนาะ อ่าได้แต่น้องๆเพิ่นเนาะอ่าทางพุ่น
เออเอา บัดนี้สิอันนี้เอาให้ผู้ใหญ่ดอกนี่เดี๋ยว
โดยโดยโดยเนาะ
อันนี้เอาให้ผู้ใหญ่ซะ ผู้ใหญ่ที่บ่เป็น
บรรยากาศเนาะโอ้โหสุดฟ้าสุดฝนเนาะ
ยังมายังมา
ผู้ใหญ่เนาะบัดนี้เนาะผู้ใหญ่
นี่ให้ผู้ใหญ่นี่
ให้ผู้ใหญ่บ่แม่น
เออให้ผู้ใหญ่นิดหน่อยอ่ะ
โอ้ยเนาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่
อ่า
มาดิเนาะ มา ผู้ใหญ่ตัวนี้เนาะ
ไง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หามเสียงนะผู้ใหญ่อ่ะ
กล้องก็อยู่ไหน
อ่าหันมาพี่แล้วกล้องกันนะ เอาให้ผู้ใหญ่อ่ะเด้อ
ใหญ่เด้อ
อ่า
อันนี้ผู้ใหญ่เด้อนี่เด้อ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อ่า
เออเอาให้ผู้ใหญ่เอาให้ผู้ใหญ่อ่ะ
เบิดแล้วบ่
อืม อืมผู้ใดบ่ใหญ่บ่ให้
ทิป เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้จบคลิปก่อนบัดทีนี้เด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องเอ้ย